สวัสดีปีใหม่อย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะ หลังจากที่นอนมาทั้งวันนะคะ วันนี้ก็ หลังจากที่ปาร์ตี้มาเมื่อคืนนะคะ วันนี้ก็จะมาทำอาหารนะคะ ว่ามาดูพี่พิมพ์ว่าวันปีใหม่พี่พิมพ์ทำอาหารอะไรทานนะคะ วันนี้พี่พิมพ์ใส่เสื้อสีส้ม พี่พิมพ์ก็เลยเลือกที่จะทำแกงส้มกุ้งสดนะคะ โอเคนะคะ จะได้สดสดส้มส้มส้มหล่นเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ ค่ะก็จะเป็นกุ้งนะคะ มีเนื้อปลาแล้วก็มีผักต่างๆนะคะ ใครอยากจะใส่ผักอะไรก็ใส่นะคะ แต่พี่พิมไม่มีกระหล่ำดอกแค่นั้นค่ะหมดก็เลยใส่แค่นี้ นี่ก็คือเนื้อปลาที่ สับละเอียดแล้วก็เอาไปตำกับน้ำพริกแกงส้มนะคะ น้ำพริกแกงส้มเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องมาตำเองเลยนะคะ เราหาซื้อได้เลยนะคะง่ายๆแล้วก็เราก็จะมีน้ำมะขามเปียกนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วมีน้ำปลานะคะ เป็นผู้ช่วยตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ พอมันเดือดนะคะแล้วก็นี่ค่ะพริกแกงที่เราทำนะคะตะกี้ที่เราพี่พิมพ์บอกไปนะคะ ไป ละลายในน้ำอย่างนี้นะคะ ตีเนื้อปลาให้กระจายค่ะ จะเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่นะคะ บางคนซื้อพริกแกงมาแล้ว แต่ก็เอามาตำพริกแห้งแล้วก็ใส่กระชายเพิ่มนะคะ ก็ใครจะตำให้มันละเอียดกว่านี้ก็ได้นะคะ เนื้อปลานะคะ แต่พี่พิมพ์ชอบให้มันเป็นตอนๆนะคะ ค่ะ โอเคค่ะแล้วไปคนโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกัน ไปนะคะ เราก็ปรุงด้วยน้ำปลานะคะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกค่ะ อันนี้ใกล้หมดแล้วพี่พิมก็จะเทลงไปเลย โอเคค่ะ มันจะล้นค่ะ เบาไฟ โอเคค่ะ ต่อไปเราก็หย่อนเลยค่ะ ผักต่างๆนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามใจชอบนะคะ ส่วนเนื้อปลาแล้วก็กุ้งเราใส่ทีหลังนะคะ ค่ะก็ใส่บรอกโคลี โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกัน ช่วงที่เรารอนะคะ ตอนนี้ก็รอให้มันเดือดนะคะ พี่พิมก็จะมาทอดปลานี่ค่ะ ปลาสลิดนะคะ มีไข่ด้วยค่ะ อันนี้ พี่หลิวนะคะ มาฝากจากเมืองไทยนะคะ เพื่อนลุงนะคะดูสิคะตัวใหญ่มากค่ะ มีไข่ด้วยเห็นไหมคะ โอเคค่ะ ตอนนี้น้ำมันก็ใกล้ร้อนแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็เตรียมเอาปลาลงได้เลยนะคะ แกงส้มกุ้งสดแล้วก็ทานกับปลาสลิดทอดอร่อยมาก ตอนนี้น้ำมันก็เดือดแล้วนะคะ ก็เอาปลาสลิดลงไปวางเลยค่ะ บางคนอาจจะทำแกงส้มปลาสลิดนะคะ แต่พี่พิมพ์ไม่ทำค่ะ พี่พิมพ์เลือกที่จะทอดเอาค่ะ ดูแล้วมันทานแยกแล้วมันอร่อยกว่าเนาะโอเคค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวก็เดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่นี่นะคะเนื้อกุ้งนะคะ กุ้งตัวโตมากค่ะ แล้วก็เนื้อปลาที่เป็นชิ้นค่ะ สุดท้ายก็ปิดไฟนะคะ แล้วก็ลองชิมดูนะคะ อย่าคนแรงนะคะ เนื้อปลาจะแตกนะคะ ไฟทอดก็ต้องเบาๆด้วยนะคะโอเคค่ะ ค่ะ เมนูต่อไปนะคะ มาดูกันนะคะ พี่พิมทำอะไรคะทำไป2เมนูแล้วใช่ไหมคะ แกงส้มกุ้งสดแล้วก็ปลาสลิดทอดนะคะโอเคค่ะ มาดูกันเลยนะคะ พี่พิมจะทำไข่เจียว แต่เป็นไข่เจียว หอยนางรมนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะพริกหยวก3สี ต้นหอมแล้วก็หัวหอมนะคะ มีน้ำปลาแล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ โอเคค่ะ เข้าใจว่าคอเลสเตอรอลสูงนะคะ แต่นานๆทานทีนะ ต่อไปเราก็เทพริกทั้งหลายที่เราหั่นลงไปนะคะ เป็นแบบทรงเครื่องนะคะ ใครจะทำเฉพาะไข่เจียวไข่กับหอยนางรมก็ได้นะคะ แต่เพื่อความหอมอร่อยนะคะ เสร็จนี่ค่ะ ซีอิ๊วขาว น้ำปลาเค็มมากเค็มน้อย แล้วก็นี่ค่ะ ระวังมัน คนตีเบาๆนะคะ ที่จริงมันต้องใส่ หอยนางรมลงไปทีหลังเนาะเราตีไข่ก่อน แต่นี่ก็นี่ค่ะ แป๊บเดียว ไข่มันตีง่ายเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็เปิดน้ำมันทิ้งไว้ เพราะแกงส้มเราก็สุกแล้ว ดมดู โอเคค่ะ กินน้ำปลาก็โอเคแล้วนะคะ บ๊ายบาย ตอนนี้น้ำมันก็ร้อนนะคะ ร้อนไหม ก็ร้อนนะคะ นี่ค่ะ ก็ใส่ลงไปนะ โอเคนะคะ จัดเรียงให้สวยงามค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันตอนสุกเลยนะคะ พี่พิมจะไม่กลับไข่ให้ดูค่ะเพราะยากมาก ค่ะก็เป็นหน้าตาไข่เจียวนะคะ ใส่หอยนางรมนะคะ น่าทานไหมเอ่ย โอเคนะคะ พี่พิมขอตัวทำการ กลับดูนิดหน่อยก่อนนะคะ ค่ะ ก็เป็นหน้าตาดินเนอร์ของวันปีใหม่นะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ ไข่เจียวหอยนางรมนะคะ น่าทานไหมเอ่ย แกงส้มกุ้งสดนะคะ ใส่เนื้อปลาสีน้ำอาจจะไม่ข้นเพราะตักใส่ถ้วยมันตกตะกอนนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเสนอตรงที่ให้ดูค่ะ ปลาสลิดค่ะ ทอดนะคะ น่าทานไหมเอ่ย เจอกันตรงโต๊ะอาหารค่ะ นี่ค่ะ เจอกันบนโต๊ะอาหารนะคะ ก็จะมาทานต้มแกง ไม่ใช่ต้มเนาะ แกงส้มก่อนนะคะ ก็ กุ้งตัวโตๆ โอเคค่ะวันนี้ทำไม่ค่อยเผ็ดมากเพราะว่า สามีบอกครั้งก่อนที่ทำเผ็ด นี่ค่ะพี่พิมพ์ใส่เห็ดอะไรนะเข็มทองด้วยนะคะ อร่อยค่ะต่อไปนะคะ ปลาค่ะหนึ่งตัว สามีบอกว่ากลิ่นแรงในบ้าน he said he stink แต่ปลาสลิดคือปลาที่วิเศษที่สุดใช่ไหมคะนี่ค่ะนี่คือเนื้อปลาสลิดดูสิดูเนื้อสิ ฟินรับต้นปีเลยค่ะ แป๊บนึงนะยาวนิดนึงนี่ก็จะเป็นไข่มันไข่เห็นไหม อุ๊ยโอ๊ย โทษทีค่ะ A little oily on this, okay. No choice to do it. นี่ค่ะไข่เจียวนะคะ นางลม โอเคค่ะใครไปทำงานก็ขอให้ enjoy นะคะต้องยิ้มรับวันใหม่กับการทำงานนะคะโอเคนะคะบ๊ายบาย